การตกแต่งของบ้านหลังนี้เน้นความเรียบหรูและใช้งานได้จริง The City Bangna กม.7 คือหนึ่งในทำเลที่ครอบครัวคุณภาพเลือกอยู่อาศัยมากที่สุด สำหรับครอบครัวที่กำลังมองหาบ้านที่ทั้งให้ความปลอดภัย ความเป็นส่วนตัว และคุณภาพชีวิตที่เหมาะกับการอยู่อาศัยระยะยาว บ้านหลังนี้อยู่ในโครงการ The City Bangna กม.7 เป็นบ้านหลังมุมครับ บนที่ดินขนาด 96 ตารางวา ได้พื้นที่รอบบ้าน และความเป็นส่วนตัว นี่คือบริเวณรอบบ้านครับ บ้านถูกออกแบบให้เหมาะกับการใช้ชีวิตของทุกคนในครอบครัว บริเวณห้องรับแขกและโซนรับประทานอาหาร ในส่วนของชั้นล่างมีห้องนอนพร้อมห้องน้ำในตัว เหมาะสำหรับผู้สูงอายุหรือสมาชิกที่ต้องการความสะดวก ขนาด 96 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยรวมประมาณ 390 ตารางเมตร มี 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ ทุกห้องสามารถตอบโจทย์และรองรับสมาชิกในบ้าน เหมาะกับครอบครัวที่ต้องการอยู่ร่วมกัน แต่ยังมีความเป็นส่วนตัวของแต่ละคน การตกแต่งของบ้านหลังนี้เน้นความเรียบหรูและใช้งานได้จริง เป็นสไตล์ที่ครอบครัวให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตและการอยู่อาศัยในระยะยาว พร้อมเข้าอยู่ได้ทันทีโดยไม่ต้องปรับปรุงเพิ่มเติม มีพื้นที่สำหรับห้องทำงาน ห้องพักผ่อนของครอบครัว และห้องแม่บ้าน แยกเป็นสัดส่วน ซึ่งช่วยให้การใช้ชีวิตเป็นระเบียบและสะดวกมากขึ้น หนึ่งในเหตุผลหลักที่ครอบครัวคุณภาพเลือก The City Bangna กม.7 คือทำเลที่เชื่อมต่อทุกอย่างได้อย่างง่ายดาย ที่นี่เดินทางไปโรงเรียนนานาชาติได้สะดวก ใกล้โรงพยาบาลชั้นนำ ใกล้เมกาบางนา เดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิได้อย่างรวดเร็ว เหมาะสำหรับครอบครัวคุณภาพที่มองการอยู่อาศัยในระยะยาว ด้วยราคา 20 ล้านต้นๆ คุณได้บ้านหลังใหญ่ ฟังก์ชันครบ ในทำเลที่มีศักยภาพ เติบโตอย่างต่อเนื่อง และเป็นโซนที่ครอบครัวคุณภาพเลือกอยู่อาศัยจริง The City Bangna กม.7 ตอบโจทย์ชีวิตครอบครัวคุณภาพอย่างแท้จริง บ้านหลังนี้ควรค่าแก่การมาชมด้วยตัวคุณเอง นุชน็อตอสังหา ยินดีให้บริการครับ